ผมพลโทณรงค์สวนแก้ว เจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบก ปฏิบัติหน้าที่ประธานคณะกรรมการจัดการทดสอบยิงปืนทางยุทธีกองทัพบกของกลุ่มประเทศอาเซียน ซึ่งการทดสอบยิงปืนทางยุทธีกองทัพบกของกลุ่มประเทศอาเซียนครั้งนี้เป็นครั้งที่ 31 นะครับ โดยในรหัสว่า AARM 2023 ซึ่งประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพ ซึ่งจะเป็นการหมุนเวียนในการเป็นเจ้าภาพในรอบ 8 ปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งในปีนี้นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เราได้รับเกียรตินี้
As we know, back then, 1991, the Malaysian, who is the initiator, the first AARM, that the main purpose is to strengthening and enhancing the relationship, a good relationship, and also the friendship, the synergize, and also to enhance the camaraderie among the Asian country.
Sir, the ASEAN Armies Rifle Meet is important
for our 10 countries in the ASEAN
because it fosters our friendship,
Friendship among the ASEAN countries,
unity, community,
camaraderie. It fosters regional military
cooperations, relations among our ASEAN countries with the
benefits in terms of friendship. It forged strong bonds between nations. And
this event really brings us closer to our neighboring countries, and not just that, not just about shooting, marksmanship and competing, but more of that is building relationships with each other.
For different nations to get together and exchange skills and knowledge.
This effort will result in increasing regional security like in the past. And another goal is
in order to build up a stability in the Southeast Asian.
We lead the country that join ASEAN to peace and tranquility.
ได้เข้าร่วมแข่งขันที่นี่นี่มีความหมายความสำคัญก็คือเนาะมันจะได้แสดงถึงศักยภาพของการเป็นทหารอาชีพของแต่ละประเทศ ความแข็งแกร่งของนักกีฬาประเทศที่ว่ามาร่วมตัวกันเนาะ
AARM เป็นงานจัดการทดสอบการยิงปืนทางยุทธวิธีของกลุ่มประเทศอาเซียนค่ะ ซึ่งจะมี 10 ประเทศเนี่ยมาร่วมในการทดสอบค่ะ ก็จะมีทั้งปืนกล ปืนเล็กยาว ปืนคาร์บาย ปืนพกชาย แล้วก็ปืนพกหญิงค่ะ มาร่วมจัดการทดสอบด้วยการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ซึ่งการใช้อาวุธเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของการเป็นทหารอยู่แล้วค่ะ เป็นอาวุธประจำกายอยู่แล้ว เราก็มาแลกเปลี่ยนกันว่าอะไรที่ดี อะไรที่ไม่ดี มาแชร์ความรู้ร่วมกัน
มันเป็นการยิงปืนที่ต้องใช้ทักษะการยิงปืนแม่นยำเป็นการยิงปืนประกอบเงื่อนไขในรูปแบบของยุทธกีฬาศักยภาพในการยิงที่จะต้องมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายเป็นจุดการฝึกก็จะมีรูปแบบการฝึกที่จะทำให้ผู้เข้ารับการฝึกเนี่ยจะต้องมีศักยภาพร่างกายที่แข็งแกร่งมีความยืดหยุ่นมีความอดทนตลอดจนเอามาพัฒนาศักยภาพการยิงให้เข้ากับรูปแบบการแข่งขันในลักษณะนี้
สวัสดีครับกับผมนะครับสิบเอกปิญญากรนากานะครับมาจากกองร้อยฝึกรบพิเศษ4ค่ายฝึกการรบพิเศษสีชนครับเป็นนักกีฬาประเภทปืนเล็กยาวครับ จะเริ่มจากนะครับการยิงตั้งแต่แนว 400 เมตรครับลงไปถึง 300 เมตร 200 เมตร 100 เมตร และถ้ายิงในระยะ 50 เมตร เพราะฉะนั้นปัจจัยที่มันจะมีผลต่อการยิงนะครับก็คือเหมือนกับคล้ายๆปืนกลนะครับตั้งแต่แสงลมนะครับสภาพภูมิประเทศแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันการควบคุมความเหนื่อยของเรานะครับ เราจะทำยังไงนะครับให้ปัจจัยที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมันจะออกมา smooth ที่สุดในการที่เราจะลั่นไกออกไปอย่างเป้าหมายครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติให้กับตัวเองนะครับก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองที่ตัวเองได้มาเป็นตัวแทนให้กับกองทัพบกก็เหมือนเราแบกความหวังแบกชื่อเสียงของประเทศในการแข่งขันครั้งนี้ไปด้วยครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับในการ ที่ได้เจอกับเพื่อนๆนักกีฬาต่างประเทศนะครับก็เป็นการแลกเปลี่ยนนะครับทักษะต่างๆอันไหนดีนะครับเราก็แบ่งปันกันอันไหนไม่ดีเราก็ช่วยแนะนำกัน สำหรับผมนะครับเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่าง แต่ละประเทศนะครับในกลุ่มประเทศอาเซียนเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ทักษะในการใช้อาวุธนะครับก็ผมถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับเราจะได้รู้จักเพื่อนๆต่างประเทศด้วยครับ
กับผมจ่าสิบเอกชาคลีศรีเลสิน สังกัดกองพันทหารม้าที่ 18 กรมทหารม้าที่ 3 เป็นนักกีฬาประเภทปืนกลครับ สำหรับอาวุธปืนที่ใช้แข่งขันของปืนกลใช้ปืนกลแม็ก 58 ครับขนาด 7.62 มิลลิเมตรซึ่งเป็นปืนที่ประจำการอยู่ในกองทัพบกไทยเองครับ สำหรับปืนกลนี้ลำดับแรกคือร่างกายต้องมาอันดับหนึ่งเพราะว่าเป็นประเภทปืนที่ต้องรับน้ำหนักปืนและใช้ความเร็วในการยิงภายในเวลาที่จำกัด ต้องมีใจรักก่อนครับในการยิงปืนทางยุทธวิธีเพราะว่าต้องทนกับความร้อนความเหนื่อยล้าต่างๆครับเพราะว่าเป็นกีฬาที่ใช้ร่างกายเยอะสูงมาก แต่สำหรับปืนกลหวังผลระยะไกลอย่างเดียวครับตั้งแต่500 เมตร 400 เมตร 300 เมตรใกล้สุดคือ 200 เมตรครับ การยิงระยะไกลนี้สภาพแวดล้อมมีผลมากต่อการยิงไม่ว่าจะเป็นแสงลมอากาศอะไรพวกนี้มีผลหมดครับการยิงแต่ละครั้งต้องมีการจดบันทึกหลักฐานว่าสภาพตอนนี้เป็นยังไงพอเราลงการแข่งขันเราก็จะมาดูว่าสภาพตอนนี้มันตรงกับหลักฐานที่เราจดไว้มันเป็นยังไงแล้วก็ใช้หลักฐานตัวนั้นครับ
ทำไมถึงอยากลงแข่งจริงๆแล้วเราไม่ได้กำหนดว่าเราจะสามารถมายืนอยู่ในจุดนี้ได้ไหมเพราะว่ากระบวนการที่จะได้ตัวนักยิงปืนมาเป็นตัวแทนแข่งขันเนี่ยมันจะเริ่มการคัดเลือกตั้งแต่การแบ่งกลุ่มหน่วยก็คือจะมี6กลุ่มหน่วยครับกลุ่มหน่วยที่1ถึง4ก็จะเป็นกองทัพภาค1ถึง4แล้วก็มีรบพิเศษแล้วก็ปตอครับก็จะมีการคัดเลือกมาตั้งแต่เนิ่นๆแล้วก็พอมาถึงตรงนี้ มันก็จะเป็นการคัดเลือกเอาตัวแทนของกลุ่มหน่วยเข้ามาเก็บตัวรวมกันที่ทีมใหญ่ทบเพื่อที่จะคัดเลือกอีกทีหนึ่งว่าใครจะได้เป็นตัวแทน
เหมือนเราได้เพิ่มทักษะความชำนาญให้มากขึ้นมากขึ้นทุกปีค่ะมันเป็นเสน่ห์ค่ะของการยิงปืนว่าเราจะต้องมาเพราะว่าเราได้ความรู้ประสบการณ์ในแต่ละปีเนี่ยไม่เหมือนกันแต่ว่ามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
กับผมสิบเอกไกรสอนงามเลิศครับมาจากสังกัดร4,001ครับ อีกคนนึงก็พี่สิบเอกสิทธิพรสอนมิยาครับมาจากกรมทหารพรานที่23ครับสองคนเรานี่มาจาก ปืนเล็กสั้นครับคาบายทีมครับ ของเราเป็นปืนเล็กสั้นครับบูเบเตอร์ติดกล้องครับ scope fix ที่4เท่าครับ ระยะยิงก็คือระยะ100เมตร75เมตร50เมตร25เมตรแต่ละแนวต้องใช้เวลากำกับครับมันก็เป็นการว่ายิงโดยแบบมี step สูงครับ การฝึกซ้อมเราทำเต็มที่ดีที่สุดครับทุกอย่างต้องเพียบพร้อมทุกอย่างต้องเก็บรายละเอียดให้ได้มากที่สุด แต่เรื่อง การชนะหรือไม่ชนะคือเป็นเรื่องของอนาคตครับในการเข้าการแข่งขันก็คือต้องหนึ่งละเราต้องหวังชัยชนะแน่นอนแต่สองก็คือน้ำใจนักกีฬาต้องมีครับ
เพื่อนๆที่มาเข้าร่วมการทดสอบน่ารักค่ะน่ารักแล้วก็เหมือนเรามีไมตรีที่ดีต่อกันมีมิตรภาพที่ดีต่อกันมีอะไรที่ช่วยเหลือหรือว่าเห็นอย่างเงี้ยค่ะก็จะคอยช่วยเหลือดูแลกันตลอด
ตัวผมเองได้รับศักยภาพในการยิงแม่นยำแต่ผมมองว่ากองทัพบกได้จากเรามากกว่าก็คือทุกคนที่มาเก็บตัวรวมกันที่นี่ครับเมื่อเขากลับไปที่หน่วย คนที่มีศักยภาพก็จะเป็นบุคลากรกองทัพบกที่สามารถถ่ายทอดขยายผลให้กับหน่วยและก็ หน่วยพิเศษที่ตัวเองไปปฏิบัติหน้าที่พิเศษอยู่ด้วยประมาณนี้ครับ
เป็นกิจกรรมที่ดีมากที่ผู้บังคับบัญชาของแต่ละกองทัพเนี่ยท่านได้เล็งเห็นแล้วก็จัดขึ้นมา ทำให้พวกเรากลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ย ได้มารวมตัวกัน ได้มาเรียนรู้ การใช้ชีวิตของทหารแต่ละประเทศ เรียนรู้วัฒนธรรมได้มิตรภาพเราก็ต้องสร้างมิตรภาพ ให้เพื่อนๆให้แต่ละประเทศเนี่ยภูมิใจที่มีเพื่อนอย่างชาติไทยเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านที่ดีอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่เราจะได้ทำงานแล้วก็อยู่ร่วมกันทำให้ประเทศของเราแล้วก็กลุ่มอาเซียนเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างสงบทำงานร่วมกันได้ค่ะ
ที่ผ่านมากองทัพไทยก็สร้างผลงานไม่ว่าจะเป็นที่ในประเทศไทยเองหรือออกไปนอกประเทศก็สามารถสร้างชื่อเสียงให้กองทัพบกไทยเป็นที่ภาคภูมิใจไม่แพ้ชาติใดครับ
เฮามีความหวังที่ว่าอยากได้เหรียญรางวัลไปต้อนพ่อแม่ประชาชนเนาะอันพิเศษ สำคัญที่สุดก็อยากได้ขันรางวัลเนาะ
Runner-up is from Indonesia.
For me, even though the competition is going on a short period of time, but I can got a lot of new experience, knowledge, a new friend, a good friendship with the Asian country. We can get to know more about the culture from the Asian country also, and especially the host of the country. Thai people are so friendly and kind. And finally, I would like to say thank you to the host of the country that for welcoming and preparing the best AARM 31st, 2023 for all the Asian countries. Thank you so much.
And I do hope the AARM will be continue executed in the future, maybe with some modifications in the practice and events, so that it can stay relevant and survive in the future of the AARM itself. Thank you.